ลางบอกเหตุนั้นสำคัญไฉน ลางบอกเหตุที่คนโบราณสังเกตเห็น และบอกสืบทอดต่อกันมา บางครั้งความเห็นต่างๆก็มีขัดแย้งกันบ้าง แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างน่าสนใจ วันนี้จึงพยายามรวบรวมมาให้ฟังกันเป็นความรู้ เพื่อจะได้พิสูจน์กันต่อไป นอกจากการดูดวงขอให้คุณลองสังเกตสิ่งต่อไปนี้ดู ภายในบ้านอย่าให้มีประตูสามบานตรงกัน ทางนี้เพราะเป็นสัญลักษณ์ของประตูจากสามโลก ซึ่งทำให้มีทั้งวิญญาณที่ดีและไม่ดี สามารถเดินทางผ่านเข้ามาได้ ดังนั้นเมื่อมีประตูให้เดินทางไปมาง่าย วิญญาณที่ไม่ดีก็จะเดินทางผ่าน ประตูมารบกวนผู้คนที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน โดยเฉพาะหากไปตรงกับห้องนอนผู้ใด ผู้นั้นก็จะถูกรบกวนหนัก มีเรื่องเดือดร้อนรำคาญ ให้แก้ไขอยู่ร่ำไปนั่นเอง โดยเฉพาะในเวลาที่ดูดวง และบอกว่าดวงชะตากำลังไม่ดี ในเรื่องประตูสามบานนี้ แม้บานใดบานหนึ่ง เหลื่อมล้ำตรงกันเพียงนิดเดียวก็มีผล บางบ้าน แม้เป็นประตูกับหน้าต่างรวมกันสามบาน ก็ยังต้องถูกรบกวน แต่ไม่มากเท่ากับประตูล้วนๆ ซึ่งหากบ้านไหนมีเกินสามบาน ยิ่งยุ่งกันใหญ่ อย่าส่งสิ่งของให้แก่ผู้ใด ด้วยมือข้างซ้าย เพราะมือซ้ายเป็นมือสกปรก เป็นมือชำระล้าง เป็นอัปมงคล เราจึงไม่นิยมส่งของให้เงินให้ของ ให้ศีลให้พรกันด้วยมือซ้าย แม้การให้พรกัน ผลที่ได้รับ มักเป็นไปในทางที่ตรงกันข้าม เมื่อออกจากบ้านมีแมวดำ หรือสัตว์วิ่งผ่าน จากด้านขวาไปด้านซ้าย หมายถึงความอัปมงคลจะมาเยือน สิ่งร้ายๆหรืออันตราย กำลังจะเข้ามาในการเดินทางครั้งนี้ วิธีแก้ไข อย่าข้ามเส้นที่แมวนั้นตัดหน้าเรา ให้ถอยหลัง แล้วเปลี่ยนเส้นทางไปทางอื่น หากเปลี่ยนเส้นทางไม่ได้ ให้หยุดพักรอจนกว่าจะมีคนผ่านทางนี้ไปก่อนหน้าเรา ความร้ายจะบรรเทาลง ความเชื่อเรื่องนี้เกิดจากสีดำ และแมวเป็นลางบอกเหตุ แมวเป็นสัตว์หากินในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นโลกของวิญญาณ รวมทั้งสีดำหมายถึงความลึกลับ หรือเหตุเรื่องราวที่คาดไม่ถึง พลิกความคาดหมาย นั่นสามารถแปลได้ว่า การเดินทางของเราในวันนี้ ไม่ดีมากกว่าดี ถ้าออกจากบ้านอาจไม่ได้กลับบ้าน ถ้าเจอระหว่างทาง การเดินทางต่อจากนี้ไปไม่ดี การที่สัตว์ตัดหน้าเริ่มจากด้านขวาไปด้านซ้าย หมายถึงสิ่งที่กำลัง ร้ายนั้นจะไปหาสิ่งที่เคยดี เพราะมือซ้าย ด้านซ้ายหมายถึงอัปมงคล ทำนองเดียวกัน ให้สังเกตสัตว์อื่นๆที่วิ่งตัดหน้าและสีของสัตว์ในแบบเดียวกันนี้ด้วย สำหรับวิธีแก้ ให้หยุดก่อนถึงจุดที่สัตว์ข้าม และก็ว่าพระคาถาดังนี้ อรหังสุกโต ภควา สัตว์วิ่งผ่านหน้าจากด้านซ้ายไปด้านขวา การงานที่ตั้งใจไว้จะสำเร็จหรือมีอะไรดีๆเข้ามา ควรให้ทานอาหารแก่อีกา เพราะความเชื่อที่ว่า อีกาสามารถนำข่าวจากดินแดนแห่งความตาย มาส่งข่าวให้เราทราบได้ จากการแสดงออกของมัน มันจะสื่อสารให้เราทราบได้ หากเป็นคนช่างสังเกต อย่าเหยียบย่ำเมล็ดข้าว ผู้คนจะหมดความเคารพนับถือ ทางนี้เพราะข้าวเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิต หมายถึงให้ความเจริญแก่เรา ผู้หญิงระหว่างมีประจำเดือน สตรีไม่ควรก้าวล้ำไปในวัด เข้าห้องครัวหรือร่วมปรุงอาหาร เพราะการมีประจำเดือนอาจหมายถึงความสูญเสีย การแท้งบุตรความตาย ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงจากอาณาบริเวณที่สร้างพลังหล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจ เช่นห้องครัวศาสนสถานวัดวาอาราม การเข้าพบพระภิกษุสงฆ์ สีแดงเป็นสีแห่งโชคลาภ เป็นความรุ่งเรืองของชีวิต เพราะเป็นสีที่ให้พลังคล้ายกับเปลวเพลิงและดวงอาทิตย์ สีขาวเป็นสีที่บริสุทธิ์ หมายถึงการชำระล้างความสะอาดก็ได้ แต่โดยทั่วไปของมนุษย์ธรรมดาที่ยังมีกิเลสหนา อาจมีความหมายไปในทางโศกเศร้า ความหม่นหมอง และความพลัดพรากจากกัน ชาวจีนจึงแต่งชุดขาวเพื่อไว้ทุกข์ในงานศพ ดังนั้นการใช้สีขาวจึงต้องระวังไม่ควรใช้ทาบ้าน ทาห้องนอน อย่าตัดเล็บในเวลากลางคืน เพราะเชื่อกันว่าวิญญาณร้าย หรือสิ่งที่ไม่ดีอาจเข้ามาสิงสู่ ผ่านเข้ามาทางเล็บมือเล็บเท้าที่ตัดใหม่ๆในเวลากลางคืน ช่วงเวลากลางคืนเป็นเวลาของโลกวิญญาณ ดังนั้นจึงจะต้องระมัดระวังตัว หากเป็นคนจิตไม่เข้มแข็งพอ ก็อาจจะพบกับเรื่องดังกล่าว ก่อนตะวันตกดินควรปิดประตูหน้าต่าง ป้องกันภูตผีปีศาจที่มากับสายลม เพราะวิญญาณนั้นเป็นธาตุลม เราอาจเลือกปิดเฉพาะทิศที่ไม่ดี โดยเฉพาะหมั่นสังเกตว่าประตูหน้าต่างบานไหน เมื่อเปิดทิ้งไว้ในเวลากลางคืน มักทำให้ฝันร้าย หรือเกิดเหตุวุ่นวายตามมา ชาวอินโดนีเซียบางพวกมีความเชื่อ และกลัววิญญาณกับสิ่งลี้ลับที่มากับลมในช่วงเวลาเย็นค่ำของวันศุกร์ ความฝันในตอนเช้ามักเป็นความจริง เพราะเวลาเช้าก่อนตื่นขึ้นมาในความฝันสุดท้าย เชื่อกันว่าเทวดามาโปรดสัตว์ ซึ่งเคยเป็นญาติมิตรของคุณ สิ่งที่คุณช่วยได้ดีที่สุด ก็คือการมาบอกข่าวให้เราทราบนั่นเอง และก็มีข้อสังเกตว่าความฝันชนิดนี้ จะต้องเห็นสีชัดเจน หรือได้ยินชัดเจนเท่านั้นจึงจะเชื่อถือได้ ไม่ใช่เป็นความฝันที่มีภาพแบบขาวดำหรือจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไร อย่ากางร่มในบ้าน การกางร่มเพื่อป้องกันแดดและฝน อีกอย่างหนึ่งคือการกางร่มเดินนำหน้าศพคนตาย ดังนั้นการกางร่มในบ้านเปรียบเหมือนลางร้าย ว่ากำลังจะเกิดเหตุร้ายขึ้นในบ้านนั่นเอง อย่าฉลองวันเกิดก่อนถึงวันเกิด เมื่อถึงวันครบรอบวันเกิดหมายถึง เราจะมีอายุเพิ่มขึ้น และเข้าใกล้ความตายมากขึ้น ดังนั้นการฉลองวันเกิดก่อนถึงวันจริง จึงหมายถึงการรีบเร่งไปสู่ความตาย ลางบอกเหตุตามความเชื่อโบราณ เรื่องทั่วๆไปในทางที่ไม่ดี ลางบอกเหตุตามความเชื่อโบราณ ห้ามใส่ชุดดำเยี่ยมคนป่วย ชุดดำเป็นสีที่คนโบราณถือกันนักหนา ว่าเป็นสีแห่งความทุกโศก ใช้ใส่เฉพาะงานศพเท่านั้น หรือหากจะใช้แต่งกายสีดำ ก็ไม่ควรเป็นสีดำทั้งชุด ควรเป็นครึ่งท่อง ใส่ผสมกับสีอื่นๆ ชุดสีดำ จึงไม่นิยมใส่เข้าไปในงานมงคลต่างๆ เช่นงานวันเกิด งานแต่งงาน หรือแม้กระทั่งไปเยี่ยมผู้ป่วยก็เหมือนกัน เท่ากับว่าเป็นการแช่ง หรือเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าให้ผู้ป่วยนั้นตาย ทำให้จิตใจผู้ป่วยหดหู่และหมดกำลังใจ เกิดอาการทรุดลงได้ จึงไม่ให้ใช้สีดำ ควรเป็นสีที่สดใสและแสดงใบหน้าที่สดชื่นอีกด้วย จิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้าน จิ้งจกในปัจจุบันหาพบได้ง่ายกว่าตุ๊กแก มักจะเกาะอยู่ตามฝาผนังของบ้าน โดยทั่วๆไปเรามักจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของจิ้งจกร้องมากนัก จะเป็นเพราะมีจำนวนน้อย หรือบางบ้านก็ไม่มีให้เห็นเสียแล้ว หรือไม่ค่อยจะมีเวลาอยู่บ้านมากนัก จึงไม่ได้ยินเสียงของมัน ตามคำเชื่อของคนโบราณกล่าวว่า หากจิ้งจกร้องทัก จะกี่ครั้งก็ตาม ถ้าว่าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะของคุณ ก็ให้พยายามเลื่อนการเดินทางเป็นเวลาอื่น อาจจะเป็นภายในวันเดียวกันก็ได้ แต่ไม่ใช่เวลานั้น เพราะอาจทำให้คุณได้รับอุบัติเหตุ หรือไม่มีโชคลาภ แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้าย มือ ให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างสะดวกสบาย จะได้พบโชคลาภ หรือติดต่อธุรกิจเป็นผลสำเร็จ ตุ๊กแกร้องกลางวันมีเหตุร้าย ตามปกติแล้วตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้าน มักจะร้องตอนกลางคืน แต่วันดีคืนดีเกิดร้องกลางวันขึ้นมา ไม่ว่าจะร้องกี่ครั้งก็ตาม ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุร้าย ว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือภายในบ้าน ซึ่งโดยปกติแล้ว ตุ๊กแกจะไม่ค่อยร้องในช่วงกลางวัน คือกลางวันในที่นี้หมายถึงตั้งแต่เวลาเริ่มสว่างจนถึงมืดลง คนโบราณเชื่อกันว่า ตุ๊กแกคือร่างที่วิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไป แล้วก็มาอาศัยอยู่คอยดูแลคุ้มครอง เพื่อให้สัญญาณบอกเหตุแก่ลูกหลาน และจะไม่เคยเห็นตุ๊กแกทำร้ายใครเลย นกถ่ายรดศีรษะจะมีโชคร้าย ปกติแล้วนกนี่มันก็บินไปทั่ว ถ้าไม่ใช่นกเลี้ยง ก็จะชอบมาบินเกาะบนท้องฟ้า ไม่ชอบมาอยู่กับคนเท่าไหร่นัก และเมื่อใดที่คนกำลังจะออกเดินทาง จู่ๆนกก็ถ่ายรดศีรษะ คนโบราณว่าไว้ ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปวันรุ่งขึ้น ไม่เช่นนั้นอาจจะได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุได้ ในกรณีเดียวกัน หากอยู่ในบริเวณบ้าน นกบินมาถ่ายรดศีรษะ ซึ่งโอกาสจะมีน้อยมาก แต่หากเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็ให้เตรียมตัวรับเหตุการณ์ได้เลย เพราะจะต้องมีเรื่องเดือดร้อนใจ หรือเกิดเหตุร้ายกับตัวเองอย่างแน่นอน เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน บ้านใดที่มีต้นไม้มากๆนั้น จะมีที่ที่ตัวเงินตัวทอง มักจะปรากฏให้เห็นตามที่ดังกล่าว มักจะไม่คลานในที่โล่งแจ้ง และก็หาแหล่งที่มี ไม่พบอีกด้วยว่ามาจากไหน เพราะในหมู่บ้านกลางเมืองก็ยังมีปรากฏให้เห็นบ้าง ลักษณะตัวเงินตัวทอง บางคนว่าคล้ายจระเข้ แต่มีหางยาวมาก มีขนาดตั้งแต่ตัวเล็กๆ เท่าจิ้งเหลน ไปจนถึงตัวโตมากๆ เท่ากับลูกจระเข้เลยทีเดียว ปกติตัวเงินตัวทองนี้จะไม่ทำร้ายใคร แต่คนโบราณท่านว่าเป็นตัวอัปมงคล จึงได้มีชื่อเรียก เพราะแก้เคล็ด หากบ้านใดที่เข้ามา ก็เห็น ท่านก็ว่าให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ บางท่านก็ให้หาดอกไม้ธูปเทียน จุดบอกเล่า ให้กลายเป็นการนำเอาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน เลขนั้นสำคัญไฉน เลขต่างๆตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ หรือแม้กระทั่งเลขเกินสิบก็ตาม ก็มีความเชื่อไปต่างๆกัน บางก็เหมือนกัน และแต่ความถูกโฉลกของแต่ละบุคคล นั่นเป็นความเชื่อ เช่นบางคนไม่ชอบเลขสิบสาม เพราะถือว่าเป็นเลขของความโชคร้ายของฝรั่ง ซึ่งจะสังเกตว่าตามตึกใหญ่ๆสูงๆ ภายในลิฟต์จะไม่มีชั้นสิบสาม เนื่องจากคนก่อสร้าง หรือสถาปนิกเป็นฝรั่งจ้า มือชนกันขณะกินข้าว จะมีแขกมาเยือน ในสมัยโบราณไม่มีการติดต่อสื่อสารที่สะดวกเหมือนปัจจุบัน การโทรศัพท์ก็ยังไม่มีใครรู้จักนัก เพราะฉะนั้นเวลาจะนัดหมายกับใครกับคนรู้จัก เพราะฉะนั้นเวลาจะนัดหมายกับใครสักคนก็เป็นไปได้ยาก จะต้องพบกันแล้วนัดหมายในครั้งนั้นกันไปเลย แต่คนโบราณใช้วิธีการสังเกตความเป็นไปได้ว่า ในขณะที่นั่งล้อมวงรับประทานอาหารกันนั้น หากมีสองคนในวงเอื้อมมือไปหยิบอาหารพร้อมกัน และชนกันที่กลางวงสำหรับอาหาร เชื่อว่าจะต้องมีแขกมาเยือน ถึงเรือนชานกันอย่างแน่นอน ไม่วันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้ ก็จะมีการเตรียมข้าวปลาอาหารรอต้อนรับ และก็เป็นเช่นนี้ทุกครั้งไป